วายนบขึ้นวางเกิงกลางเก้ากระหม่อม มุงขาคอมเสจอมปฐมบรมสีขาบลงทีเจติยาบังสัมพุทธาพระเจติยังผู้นั่งพระกลางจังเกิงบ่เลิงอยู่กูวางสมยังโหรังคาถาตุโยพสุขโตปุโย ยิงประเสริฐสิ่งพยอยืนประกรณ์พะลืนท่วมการญาณสัมโพธิญาพระสมทีสกาพระสัพพยุตตยาถวยฝูงข้าจังพร้อมใส่เพียงพร้อมมาห้อมใส่มโนไม้น้อมขาบยอ วายขอได้เพิงเข้าถึงพระนิรพานขอสัพพญานพระเป็นจังหวาทัชัดทัชัยยาไสซองให้มงสงสารบ่อนเคยทองแนวมองอย่าได้ผ่าน